สวัสดีครับคุณไอติมครับ
สวัสดีครับคุณจอนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณไอติมค
ผม
ะ
รับ
ต้อนรับเข้าสู่ Daily Topics นะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมจอนนะครับอยู่กับคุณปาล์มนะครับแล้วก็คุณไทนี่ด้วยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมในรายการ
สวัสดีค่ะ
Daily Topics ด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณไอติมครับ
นะฮะ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับ
ครับนะฮะก็เมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็ได้เกริ่นนะครับแล้วก็ได้ เล่าให้คุณผู้ชมฟังกันไป
ครับ
นะครับในเรื่องของรายละเอียดแคมเปญ รีเซ็ตประเทศไทย
ครับ
เลือกตั้งใหม่รัฐธรรมนูญใหม่
ครับผม
นะครับซึ่งอันนี้เราก็ได้บอกถึงเขาเรียกว่าข้อสรุป5ข้อนะครับที่ก็ได้แชร์กันไปแต่ว่าวันนี้ก็อยากจะคุยกับคุณไอติมเพิ่มเติมเพราะก็มีคำถาม
ครับ
อือหือ
จากฝั่งพิธีกรเหมือนกันนะครับในหลายๆประเด็น
ครับ
ค่ะ
คุณไอติมครับเราเริ่มแบบนี้ดีกว่าครับณตอนนี้ครับในช่องคอมเมนต์มี IO เข้ามา1คนนะคุณไอติมฮะ
ใช่นี่ไง
ครับ
ณตอนนี้ในช่องคอมเมนต์มี IO เข้ามา1คนครับคุณไอติมครับเขาให้ความเห็นกับพวกเราทั้งหมดครับว่าประชาชนส่วนใหญ่เลยนะฮะต้องการรัฐธรรมนูญปี 2560 ครับ
แบบนี้เราจะบอกเขาว่ายังไงฮะ
คุณไอติมจะตอบกันยังไงดีฮะประเด็นนี้ประเด็น IO เนี่ยครับยังไงดีฮะ
ครับความจริงก็ต้องชี้แจงเป็นข้อๆไปเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือเข้าใจว่าเขาน่าจะอ้างอิงประชามติปี59 นะครับที่คะแนนเสียงของคนที่โหวตรับร่างอาจจะมากกว่าไม่รับร่างซึ่งโอเคเราไม่ได้ปฏิเสธข้อเท็จจริงนะ
ครับ ครับ
ครับแต่ข้อที่1เนี่ยเราต้องยอมรับว่าการจัดประชามติปี59เนี่ยเป็นการจัดประชามติที่ไม่ได้เสรีและเป็นธรรมตามมาตรฐานสากล
ครับ
อืม
ถ้าคุณเชียร์หรือคุณชอบรัฐธรรมนูญ60เนี่ยคุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับเพราะว่ากกต.จะส่งหนังสือสรุปข้อดีไปหา หน้าบ้านทุกคน
ครับ
แต่ว่าถ้า
อา
<laughs> ครับ
เกิดคุณไม่ชอบหรือคุณไม่อยากรับร่างเนี่ยหลายคนที่ออกมารณรงค์เนี่ยก็ถูกจับกุมดำเนินคดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตยตามมาตรฐานสากล
ครับ ครับ
ครับ
ประเทศที่เป็นเผด็จการหลายประเทศก็มีการเลือกตั้งแต่มันเป็นการเลือกตั้งที่ฝ่ายหนึ่งหาเสียงได้ฝ่ายหนึ่งหาเสียงไม่ได้อันนี้เราไม่เรียกว่าการเลือกตั้งที่เป็นธรรมนะครับอันนี้ข้อที่หนึ่ง
ครับผม
ข้อที่สองเนี่ย มันผ่านมา6ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี59จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ถึงแม้วันนั้นประชาชนส่วนใหญ่จะเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญ60ก็จริงซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่เชื่อถึงขั้นนั้นนะครับเพราะอย่างที่บอกคือมันไม่ได้เป็นกติกาที่เป็นธรรมแต่ถึงแม้เรา
ครับ
ตั้งสมมติฐานไว้ก่อนว่าแบบนั้นเนี่ยมันผ่านมาแล้ว6ปีมันก็มีความเป็นไปได้ครับว่าประชาชน บางคนอาจจะเคยโหวตรับร่างพอมาถึงตอนนี้ก็เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องมีร่างฉบับใหม่หรือเห็นถึงความจำเป็นในการที่จะต้องมี การที่จะต้องมี การทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ข้อที่2ข้อที่3เนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราพูดถึงประเด็นแค่ปิดสวิตช์สวเนี่ยไอ้ตัวคำถามพ่วงเนี่ย มันก็ถูกเขียนลักษณะที่ไม่ได้เป็นกลางแล้วก็มีการชี้นำ
ครับ
อืม
นะครับถ้าเราย้อนไปอ่านเนี่ยเขาไม่ได้ถามตรงๆนะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่ให้คสช.แต่งตั้งสวมาเลือกนายก
ครับ
อืม
แต่เขาถามว่าเห็นด้วยหรือไม่ว่าเพื่อให้การปฏิรูปประเทศมีความต่อเนื่อง
อืม
สมควรให้มีการ โหวตร่วมกันของที่ประชุมร่วมรัฐสภา
อืม
เพื่อกำหนดคนที่จะเป็นนายกเพราะฉะนั้นมันเขียนในลักษณะที่ซับซ้อนแล้วก็ชี้นำ
อา ครับ
ครับ
ครับครับ
เสมือนกับว่าถ้าเราโหวตไม่เห็นด้วยเนี่ยเราจะไม่เห็นด้วยกับการปฏิรูปประเทศนะครับ
อืม
อือหือ
อืม
เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานสากลแล้วก็ความจริงต้องบอกว่าเปรียบเทียบกับประชามติณเวลาเดียวกันที่อังกฤษเนี่ยตอนนั้นมันมีประชามติเกี่ยวกับการ ถามว่าประชาชนสหราชอาณาจักรอยากให้อยู่หรืออยากให้ออกจากสหภาพยุโรปเนี่ย
อืม
อือฮึ
เขาเถียงกันนานมากนะครับกว่าจะออกแบบคำถามให้มันมีความเป็นกลาง
ครับ
ครับ
อืมอืม
อือฮึ
ถึงขั้นที่ว่าตอนแรกเนี่ยคำถามมันถามว่าเห็นด้วยหรือไม่ให้อังกฤษออกจากสหภาพยุโรป
อืม
ค่ะ
แล้วก็ให้โหวตว่าใช่หรือไม่ซึ่งก็ฟังดูเป็นกลางมาก
ครับ ครับ
ครับ
ปรากฏคนก็ทักท้วงว่าไม่เป็นกลางเพราะว่า
เพราะ
อืม
พอคำถามเป็นใช่กับไม่เนี่ยคนจะมีแนวโน้มจะโหวตใช่มากกว่าถ้าเขายังลังเลอยู่ในเชิงจิตวิทยา
อืม ครับ
อ๋อ
เขาก็เลยต้องไปเปลี่ยนให้ตัวเลือกเนี่ยไม่เป็นใช่กับไม่เป็นตัวเลือกระหว่างออกจากสหภาพยุโรปหรือว่ายังคงเป็นสมาชิกอยู่นะครับ
อ
อืม
แล้วก็ผมขอข้อสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจบตรงนี้นะครับ
า อืม
ครับ
สำหรับความเห็นท่านนี้ก็ สิ่งที่เราเสนอเนี่ยความจริงถ้าทาง คนที่มาคอมเมนต์เชื่อจริงๆนะ
อืม
ว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่อยากเห็นร่างฉบับใหม่เนี่ยเขาไม่ต้องกังวลเลยเลยครับเพราะสิ่งที่เราเสนอคือการจัดประชามติเพื่อถามประชาชนคำถามนั้นเลย
อืม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาถ้าเกิดเขาอยากพิสูจน์เนี่ยเขาลงชื่อด้วยก็ได้
อืม
นะครับลงชื่อด้วยก็ได้แล้วเราก็จะจัดประชามติตรงนี้
ครับ
อืม
พร้อมกับวันเลือกตั้งเขาก็แค่ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแล้วก็กาไม่เห็นด้วยกับการมีร่างใหม่
อืม
ครับ
แล้วถ้าคนคิดเหมือนเขาเกินครึ่งหนึ่งของประเทศ
อืม
อืม
ก็ผมก็จะพูดอะไรต่อไม่ได้เลยนะครับเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้น
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นการพิสูจน์คือถ้าอยากจะพิสูจน์ประโยคนี้ผมเชิญชวนให้ลงชื่อนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่า
ครับ
สมาชิกท่านนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ลงชื่อกับเราได้
อืม
โอ้เป็นไอเดียที่ดีหมายถึงว่าถ้าคนที่บอกว่าโอ๊ยฉันยังชอบ60อยู่ก็ไปโชว์ตัวเลยว่า
โอ้โฮ
ก็แค่นั้นก็
ฉันชอบ 60 คุณ
ไม่มัน
แค่นั้น
ไปกาเลย
เบสิกมันเบสิกมากครับมัน
basic เลย
ใช่
เบสิก
ก็
เนาะ
มากครับ
ถ้าคุณรู้สึกว่าปีของฉบับปี 60มันยอดเยี่ยมมากแล้วเมื่อกี้ก็มาเสริมว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงเออมันดีที่สุดแล้วเอออะไรเงี้ยงั้นก็ไปแสดงความเห็นซะว่าไม่เอาเราไม่ต้องการฉบับใหม่ก็เท่านั้นเอง
เออ มันปราบโกงจริงๆอืม ก็ไปกาว่าไม่เอา ใช่
ครับ
อืมเราก็จะได้เห็นความคิดเห็นของประชาชนจริงๆอือหือ
แฟร์ๆกันไป อืมนะครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณไทนี่ก็ถามเข้ามาในวงพวกเรานะครับว่ามันมีความเป็นไปได้ขนาดไหน
ค่ะ
ที่มันจะผ่าน
ครับ
<chuckles> นะครับคืออยาก
หรือถูกปัดตก
ใช่หรือมันจะโดนปัดตกหรือมันจะอะไรหรือเปล่าอยากจะถามคุณไอติมว่าแล้วขั้นตอนสมมุติว่าเราไปถึง50,000รายชื่อได้
ครับ
อะไรเกิดขึ้น
แล้วเราจะยื่นกันขึ้นไปขั้นตอนต่อไปมันคือยังไงครับอืม
ครับคือความจริงผมมีความเชื่อว่ามันมีโอกาสสูงที่จะผ่านนะครับแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนด้วยคือขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ยเราใช้พรบประชามติเพราะฉะนั้นรายชื่อเราเนี่ยจากสมัยก่อนเราจะคุ้นเคยกับการที่รายชื่อเรามันตกที่สภาใช่ไหมครับแล้วก็ถูกสวปัดตก
อืม อืม
ครับ
ครับ
อืม
อันนี้คือถ้าเกิดว่าเป็นกลไกการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแ
ครับ
ครับ
ต่พอมันเป็นกลไกการยื่นข้อเสนอประชามติเนี่ยมันจะนะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้ผมมีความหวังสองอย่างหรือว่าสองเหตุผลเหตุผลที่หนึ่งเนี่ยคือมันไม่ผ่านเสียงสวเลย
อืม อืม
นะครับคือสว
อืม
250 คนจะขนกันมาปฏิเสธก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
นะครับ
อืม
ถ้าเกิดครม.ตัดสินใจว่าเห็นชอบการมีการจัดทำประชามติมันทำได้เลยเพราะฉะนั้นนี้มันเป็นทางลัดมันข้ามสวไปเลย
อืม อื
นะครับ
ครับ
ม
แต่อย่างที่สองเนี่ยแน่นอนคนก็คงถามว่าโอ้โหไม่ถามสวไปถามครม.แล้วคิดว่าเขาจะอนุมัติเหรอ
ครับ
ครับ
นะครับแต่ผมก็ต้องย้ำอย่างนี้นะครับ สิ่งที่เราเสนอเนี่ย รัฐบาลเคยเห็นชอบมาก่อนแล้ว
ครับ
อือฮึ
เพราะว่าถ้าเราจำได้เนี่ยปี 63 เนี่ยสสรัฐบาลนะครับคือสสพลังประชารัฐคุณวิรัชเนี่ยเสนอร่างเข้าสภา เข้าสู่ที่ประชุมของรัฐสภาให้มีการตั้งสตรมาร่างฉบับใหม่
อืม
และก็ร่างนั้นเนี่ยได้รับการเห็นชอบจากสมาชิกรัฐสภาเนี่ย600กว่าคนนะครับทั้งสสรัฐบาลทั้งสวเนี่ยโหวตกันท่วมท้น
โว้ว
ครับ
ผ่านวาระหนึ่งไปพอมาวาระสามปัดตกเพราะอะไรครับเพราะว่าไปเอาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมาอ้างว่า ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าให้ไปทำประชามติก่อนเสนอเข้าวาระหนึ่งเพราะฉะนั้นจะโหวตวาระสามไม่ได้
อ
ก็สิ่งที่เราทำอยู่นี่ก็คือทำตามที่เขาขอเลยนะครับ
ื ม
ครับผม
ก็คือในเมื่อคุณบอกว่าต้องทำประชามติก่อนเข้าวาระหนึ่งก็นี่ไงก็ผมก็เลยเสนอให้จัดประชามติ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่แน่ใจว่ารัฐบาลจะเอาเหตุผลอะไร มาคัดค้านในเมื่อเราเดินตามแนวทางที่เขาเคยโหวตรับหลักการและเขาเคยบอกว่าเราต้องทำด้วยซ้
อ
อืมอื
ำนะครับ
าโอเค
มอืม
ก็เลยเนี่ยผมคือไม่ได้มัดด้วยหลักการอะไรนะครับคือนั้นคือถ้ายึดหลักการเดียวกันก็คงผ่านมานานแล้วแต่ว่าอันนี้คือเอาคำพูดเขาเองในอดีตเอาหลักการที่เขาเคยโหวตรับเองในอดีตเนี่ยมา
อือฮึ
ใช้กลับ ไปหาเขาให้มาสนับสนุนร่างนี้
อือฮึ
อืม
อื
อือฮึ
ม
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือต้องถามก่อนว่า <laughs> คือเรา อันนี้มันเป็นอันนี้ถามส่วนตัวนะครับว่าจริงๆแล้ว วิธีการเนี้ยเป็นวิธีการที่คิดมาก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่าหรือว่าพอหลังจากที่เกิดเหตุตอนเรื่องของวรรคเรื่องประเด็น272เนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันตกไปเนี่ยเราก็เลยมาเส้นทางนี้แทนหรือว่าเราแบบอันนี้เป็น
ที่มีอยู่แล้ว
plan C plan D plan E ที่เราเตรียมไว้แล้วหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไงฮะคุณไอติมครับอยากถามนิดนึง
ความจริง คิดมาอยู่สักพักนึงแหละครับแล้วก็ความจริงผมพูดไอเดียนี้รอบแรกเนี่ยหลังจากที่ร่าง
อา
resolution ถูกปัดตกเมื่อพฤศจิกาปี
อืม ครับผม
ครับ
64ที่เพิ่งคิดปี 64 เพราะว่ากฎหมายเรื่องพรบประชามติเนี่ยมันเพิ่งถูกบังคับใช้เดือนกันยาปี
อืม
64 เพราะฉะนั้นถ้าคิดก่อนหน้านั้นเนี่ยมันยังทำไม่ได้
อ๋อ อาๆๆๆอือฮึ
อืม
แต่ว่าที่เรายังไม่ได้ร้อนก่อนที่ร่าง 272 ถูกปัดตกเนี่ยเพราะว่าเราอยากให้สังคมโฟกัสที่ประเด็น
อือฮึ
272 เป็นหลัก
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้มันหลุดประเด็นเพราะฉะนั้นเรามาโฟกัสกันเรื่องของการเรียกร้องให้ปิดสวิตช์สวก่อนเพราะอัน
อือฮึ
อือฮึ
นั้นก็เป็นสิ่ง ที่สำคัญมากเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้พอมันถูกปัดตกไปเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอเคในมุมนึงเราก็อาจจะ หาช่องทางใหม่ในการรณรงค์ได้โดยที่ไม่ได้ทำให้เสียโฟกัสเรื่อง272แล้วก็อย่างที่2คือเราก็เห็นว่า272มันถูกปัดตกเพราะสว
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไปช่องทางอะไรที่ต้องใช้เสียงสวอีกก็อาจจะลำบากและ
อือฮึ
ครับ
เพิ่นช่องทางนี้เป็นช่องทางที่ไม่ต้องใช้เสียงสว
ครับผม
อืม อือฮึ
อาคุณไอติมครับมีเหตุผลอะไรที่จะถ้าสมมุติว่าสำเร็จเนี่ยการทำประชามติจะเป็นวันเดียวกับวันเลือกตั้งเลยอันนี้มีเหตุผลประกอบไหมครับ
ความจริงผมคิดว่า2เหตุผลนะครับอย่างแรกเนี่ยคือผมคิดว่าในเชิงความหมายเนี่ยมันจะทำให้การเลือกตั้งหรือว่าวันเลือกตั้งมันมีความหมายมากขึ้น
ครับ ครับ
อืม
นะเพราะว่าทางผมและความจริงทางพรรคก้าวไกลเราก็พยายามย้ำมาตลอดว่า ในการเลือกตั้งที่จะมาถึงเนี่ยการแค่เปลี่ยนนายกการแค่เปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยจำเป็น
อืม
แต่ว่าไม่พอ
อืม
ครับ
เราต้องเปลี่ยนตัวกติกาให้มันเป็นธรรมด้วยซึ่งกติกาที่มันไม่เป็นธรรมที่สุดอย่างหนึ่งตอนนี้ก็คือเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับ
ครับ
60 นะ
อืม
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้ามันจัดวันเดียวกันเนี่ยในมุมนึงมันก็ในเชิงสัญลักษณ์มันก็ทำให้วันนั้นมีความหมายมากกับประชาชน
อืมครับ
อืม
ประชาชนเข้าคูหาสามารถเลือกสสเขตสสปาร์ตี้ลิสต์ที่เขาอยากจะเห็นในสภาเพื่อเปลี่ยนรัฐบาลได้และเขาก็สามารถโหวตเพื่อเป็นเรียกว่าเป็นกระดุมเม็ดแรกไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ด้วยเหมือนกันใน
อืม
ครับ
เชิงความหมาย มันเป็นสิ่งที่เหมาะสม
อืม
แต่เหตุผลที่2ก็คือเรื่องงบประมาณนะครับคือเวลาผมทำแคมเปญอะไรเนี่ยผมจะคิดอย่างแรกคือคนจะค้านเราเรื่องอะไร
อืม อืม
อืมครับ
นะครับ แล้วก็อันนึงที่ผม
เดี๋ยวต้องบอกว่าเปลือง
เปลือง
ใช่ซึ่
<laughs>
งตลกมากนะครับเพราะพอผมโพสต์แคมเปญนี้ปุ๊บเนี่ยที่ผมเสนอเลือกวันเดียวกับให้มีประชามติวันเดียววันเลือกตั้งก็เพื่อจะประหยัดงบประมาณจะได้
อืม
ครับ
วันเดียวจัดทีเดียว
ครับ
แล้วก็เขียนไปในแคปชั่นด้วยปรากฏว่าก็ยังมีคอมเมนต์ในลักษณะนี้เข้ามานะครับว่าเปลืองงบประมาณ
สงสัยยาวไป
ก็เลยเนี่ยครับใช่
ยาวไปไม่อ่านเออ
อืม
ใช่ใช่
แปลว่าอันนี้ก็จะเป็นก้าวแรกใช่ไหมคะที่หวังให้ประชาชนจะได้เปลี่ยนรัฐธรรมนูญ
เออ
นะถึงเวลาที่จะได้แก้ไขแบบจริงจัง
คือที่กับคือจริงๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลังจากที่เราพลาดหวังมาแล้วอ่ะ
อืม
อืม
อันนี้จะเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นแรงใจอันใหม่ที่เราจะผลักดันให้มันสำเร็จกันใช่ไหมฮะคุณไอติม
ครับ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ผมมองอย่างนี้นะครับคือสมมุติว่าเราผลักดันสำเร็จและมีการจัดประชามติพร้อมกับวันเลือกตั้งจริงๆเนี่ย
อืม อืม อืม
ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าสมมุตินะครับสมมุติว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยสว250คนเข้ามาแทรกแซงและทำให้รัฐบาลปัจจุบันได้อยู่ต่อนายกชื่อเดิมรัฐบาลชุดเดิมเนี่ยแต่ถ้าประชาชนลงคะแนนเสียงเกินครึ่งให้มีการ
ครับ
โหวต yes คือสนับสนุนให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย
ครับ
รัฐบาลประยุทธ์หลังการเลือกตั้งก็ต้องทำตามคำสั่งของประชาชนอยู่ดี
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นการแทนที่จะต้องมาพึ่งมาหวังว่ารัฐบาลหลังจากนี้จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือเปล่าเนี่
อืม
อา
ยถ้าประชาชนโหวต yes ชนะในประชามติเนี่ย
อืม อืม
รัฐบาลใหม่ไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่านายกจะชื่ออะไรก็ต้องดำเนินการ
อืม
อาโอเคๆ
ตามสิ่งที่ประชาชน โหวตใช่
อันนี้ก็จะเป็นตัวบังคับไม่ว่าใครจะได้ขึ้นเป็นรัฐบาลก็จะต้องดำเนินการต่อถูกไหมคะ
อืม
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
อารมณ์ว่าโดยอัตโนมัติอะ
ใช่
เพราะมันผ่านขั้นตอนที่ถูกต้องมาแล้ว
<laughs> ตามนั้น <coughs> ใช่ใช่ก็ตามขั้นตอนจริงๆ
อา
อืม
อยากให้คุณไอติมช่วยย้ำอีกครั้งว่าทำไมเราถึงควรจะเพราะว่าวันนั้นก็คุยกับคุณไอติมก็บอกว่าเฮ้ยอยากให้แบบว่าได้50,000ภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้นะ
อืม
ถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณไอติมช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมเป้าหมายเราถึงแบบถ้าเป็นไปได้อยากให้ภายในเดือนกันยายน
ครับคือความจริงเหตุผลที่หนึ่งก็คือว่าทุกวันที่เรายังอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ60ก็คือจำนวนวันที่เราต้องอยู่ภายใต้กติกาที่ไม่เป็นธรรมและอำนาจสูงสุดไม่ใช่ของประชาชน
อืม ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลใดๆที่จะทำให้ที่เราควรจะรอในการเคลื่อนไหว
อืม
นะครับแต่เหตุผลที่2เนี่ยก็คือว่าถ้าเรายิ่งได้รายชื่อได้เร็วและเริ่ม ดำเนินการได้เร็วเนี่ยโอกาสที่เราจะสามารถ จัดประชามติตรงกับวันเลือกตั้งหรือว่า ลด ความเป็นไปได้ที่รัฐบาลจะเอาอะไรบางอย่างมาเป็นข้ออ้างในการไม่จัดประชามติพร้อมกับวันเลือกตั้งเนี่ยมันน้อยลง
อืม
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าในเชิงกระบวนการเนี่ยสมมติเราครบ 50,000 รายชื่อปุ๊บเรายื่นไปที่กกต.กกต.จะนับรายชื่อเนี่ย ที่สอบถามกกต.มาคือ 45 วันนะครับอันนี้เป็นมาตรฐาน
อืม ครับ
ตามที่สภาเคยเซตไว้
อือฮึ
พอบวกไป 45 วันปุ๊บเนี่ยก็ต้องชงไปที่ครม.
อืม
ถ้าครม.มีมติว่าโอเคเห็นด้วยกับข้อเสนอเนี่ย ก็จะต้องจัดทำประชามติภายใน 3-4 เดือน
อืม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งรวบรวมได้เร็วเนี่ยทางทีมเรายิ่งยื่นได้เร็วเนี่ยข้ออ้างมันก็จะน้อยลงคือผม
อ
อ่า
แค่พยายามจะปิดทุกช่องโหืว่นะครับเพราะ
ม
ก็เพื่อที่จะได้ดำเนินการได้เร็ว
ฉะนั้นคิดว่ายิ่งเร็วยิ่งดี ใช่ใช่
อืม
อื้อฮือนี่คือ
เราต้องคิดเผื่อ
เออคือ <coughs> ซึ่งอันนี้ก็เลยตามมาถึงอีกหนึ่งคำถามครับว่าคุณไอติมครับ
พวกนี้หมดเลย
การต่อสู้ ไปในแบบในตามกติกาของเขาเนี่ย
อา
<laughs> มันเหนื่อยยากและยากลำบากขนาดไหนแล้วมันมีความหวังขนาดไหนครับกับการที่แบบว่าประชาชนจะสามารถไปถึงเป้าหมายของการเป็นประชาธิปไตยได้อะ
ครับก็ ผมว่าเราโดยเฉพาะผมที่มาทำงานการเมืองเนอะเราในฐานะนักการเมืองเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเหนื่อยอยู่แล้ว
ครับ เอออือฮึ
นะครับ แต่ว่าคือต้องบอกว่าถ้าในเชิงถ้าอ่านแค่ตัวลายลักษณ์อักษรเนี่ยรัฐธรรมนูญ60มันไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อให้ถูกแก้แน่นอน
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่ามันถูกเขียนขึ้นมาเนี่ยมันก็เขียนไว้แล้วว่าถึงแม้ประชาชนทั้งประเทศอยากปิดสวิตช์สวถึงแม้สส500คนที่มาจากการเลือกตั้งอยากปิดสวิตช์สวแต่ก็ทำไม่ได้
อืม
ถ้าสว1ใน3ซึ่งตัวเองแต่งตั้งขึ้นมาไม่อยาก
อือฮึ
ปิดสวิตช์ตัวเอง
อืม
ครับ
นะครับงั้นถ้าเอาด้วย
อือฮึ
ตรรกะเนี่ยยังไงมันถูกเขียนมาเพื่อไม่ให้ถูกแก้อยู่แล้วคือถ้าสมาชิกวุฒิสภาจะโหวตตามผลประโยชน์อำนาจตนเองยังไงก็ไม่โหวตให้แก้อยู่แล้ว
อืม อืม
แต่สิ่งที่ทำให้ผมมีความหวังคือที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่า ความตื่นตัวของประชาชนนอกสภาเนี่ยมันส่งผลจริงๆนะครับต่อท่าทีของสมาชิกรัฐสภาหรือท่าทีของรัฐบาล
อือฮึ
อืม
ครับ
เพราะถ้าเราไปดู ร่างปิดสวิตช์สวที่เคยถูกเสนอ 2-3 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ครั้งที่ได้รับเสียงสนับสนุนจากสวเยอะที่สุดเนี่ยคือตอนพฤศจิกาปี 63 ตอนนั้นเนี่ยสวเห็นชอบ50กว่าคน
ครับ อืม
นะครับแต่พอมา 64 แล้วก็มาอีกรอบนึงปี 65 เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าจำนวนสวที่สนับสนุนเนี่ยลดจาก50เหลือ 20คำถามคือเกิดอะไรขึ้นกับสวอีก30คนที่เปลี่ยนใจ
อือฮึ
อืม
ผมคิดว่ามีคำอธิบายเดียวก็คือว่าปี
อืม
63เนี่ยประชาชนตื่นตัวกันมากเรื่องรัฐธรรมนูญ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีประชาชนไปอยู่รอฟังผลหน้ารัฐสภาด้วยแล้วก็
อือฮึ
อืม
ครับ
แฮชแท็กใน Twitter อะไรก็
อืม
อือฮึ
ขึ้นอันดับหนึ่งตลอดแต่พอมา64
อืม
65เนี่ยความสนใจอาจจะไปอยู่ส่วนอื่นอันนี้เราไม่ว่ากันแต่ว่า
อือฮึ
ครับ
มันก็เลยทำให้เสียงมันอาจจะไม่ดังพอเสียงไม่ดังสวก็เลยสามารถลักไก่ในการไม่สนับสนุนได้แล้วก็คิดว่าเขาจะไม่โดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์เพราะฉะนั้นเลยบอกว่ายิ่งรายชื่อเยอะยิ่งสังคมตื่นตัวเยอะเนี่ยผมเชื่อว่ามันทำให้รัฐบาลหรือว่าสวเนี่ยปฏิเสธ
อืม อือฮึ
ข้อเรียกร้องตรงนี้ยาก
อืมเพราะว่าเสียงประชาชนมันดังเหลือเกิน
อืม โหแต่ว่าจะให้กลับไปดังเหมือนตอนปี63นี่ก็คือหรือว่าเราต้องรอให้พรกฉุกเฉินเขายกเลิกก่อนฮะ
อ๋อท้องถนนใช่ไหมครับท้องถนนเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมครับ
เออ แล้วบรรยากาศการเมือง ในช่วงนี้ครับที่ยังมีรักษาการนายกอยู่
อืม
รอเรื่องของการวินิจฉัย8ปีของพลเอกประยุทธ์ด้วยนะครับแล้วก็บรรยากาศว่าเอ๊ะมีการเปิดตัว ว่าที่ผู้สมัคร
อือฮึ ต่าง
ใน ของกรุงเทพมหานครหรือว่าในจังหวัดอื่นๆหรือในภูมิภาคอื่นๆของหลายๆพรรคการเมืองคุณไอติมมองบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือผมคิดว่าบรรยากาศในภาพรวมเนี่ยทุกคนก็คือคงมุ่งความหวังไปที่การเลือกตั้งที่จะมาถึง
อืม
นะครับเพราะว่าแน่นอนแหละมันก็มีคำถามใหญ่ๆเรื่อง8ปีที่ยังคงค้างไว้อยู่แต่ไม่ว่าจะถูกวินิจฉัยยังไงเนี่ยอีกไม่ถึง มากที่สุดอีกไม่ถึง 7-8 เดือนเนี่ยยังไงก็ต้องมีการเลือกตั้งใหญ่
อืม
ครับ
เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประชาชนที่หวังอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคงตั้งความหวังไว้กับการเลือกตั้งว่าจะเข้าไป
อืม
กากบาทในคูหาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าความตื่นตัวเรื่องรัฐธรรมนูญเองเนี่ยมันจะไปในทิศทางเดียวกันกับความตื่นตัวเรื่องการเลือกตั้งเพราะ
ครับ
อืม
ว่าเราก็ต้องพยายาม ฉายภาพให้ประชาชนเห็นว่า กากบาทแค่ว่าเลือกใครเป็นสสอย่างเดียวมันไม่พอนะสำหรับการทำให้ประเทศนี้มีกติกาที่เป็นธรรมให้
ๆอือฮึ
อืม
อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนแต่มันต้องมีการแก้ไขตัวกติกาตัวรัฐธรรมนูญไปด้วยเพราะฉะนั้นเลยมีความเชื่อว่าโอเคณปัจจุบันเราอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศที่มีการเคลื่อนไหวบนท้องถนนอย่างคึกคักเท่ากับสมัยปี 63 แต่ผมคิดว่าความต้องการอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของประชาชนยังคงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าถ้าพลังตรงนั้นเนี่ย ถูกแปลมาเป็นการร่วมกันลงชื่อตรงนี้ด้วยเนี่ยก็จะทำให้การเลือกตั้งที่จะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนมีความหมายมากขึ้นครับ
อื
อืมอืม
มครับผม
นี่เราจะถามคำถามที่เราถาม
อา
แขกรับเชิญในวันอื่นๆด้วยไหม
อ๋อ
ต้องถามต้อง
ถาม
เรา
ถาม
ถามดิ
อยากถามคุณไอติมเหมือนกันนะเออ
ต้องถามแต่ว่าก่อนหน้านั้นคุณไอติมผมแค่อยากรู้ขั้นตอนเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือคุณไอติมบอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้50,000ชื่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยขั้นตอนแรกคือเรายื่นให้กกตถูกต้องไหมครับ
เออ อืม อืม
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยกกตก็จะยื่นต่อไปทางครมถ้าเกิดว่าครมโอเคก็จัดทำประชามติถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ผมอยากรู้ว่าไอ้ตัวขั้นตอนที่ครมจะโอเคเนี่ยในช่วงเวลาห้วงเนี้ยมันต้องทำอะไรบ้างฮะจะมีการอภิปรายในสภาไหมหรือว่าขั้นตอนการโหวต
หรือว่าเขาคุยกันในครมอย่างเดียว
มันคือขั้นตอนมันคือยังไงครับคุณไอติมครับ
คือความจริงหลักเกณฑ์รายละเอียดเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะต้องบอกว่ากฎหมายนี้เป็นกฎหมายฉบับใหม่
อืม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความจริงมันควรจะมีการกำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนกว่านี้ในตัวระเบียบที่ต้องตามมาแต่เพิ่นกกตเนี่ยผ่านมา1ปีนะครับกฎหมายบังคับใช้มา1ปีก็ยังไม่ออกระเบียบที่ชัดเจนตรงนี้
อืม
นะครับแต่ซึ่งเราก็เรียกร้องไปเหมือนกันและก่อนทำแคมเปญผมก็ถามกกตนะ ผ่านกรรมาธิการการเมืองก็มีสสก้าวไกลที่ถามให้
ครับ
ครับ
ว่าจะให้ทำยังไงในเมื่อคุณยังไม่ออกระเบียบ
ค่ะ
ฮะ
อะฮะ
เขาก็บอกว่าให้ดำเนินการตาม ตามหลักเกณฑ์ของพรบเข้าชื่อไปก่อนแล้วก็ทำไป
อือฮึ
ผมจินตนาการว่าถ้าจะต้องมีการนำเสนอเนี่ยมันจะไม่ได้ไปนำเสนอที่สภา
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นร่างที่ไปที่สภามันจะต้องไปนำเสนอที่ครม.
อืม อืม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นไอ้ฉากที่เราคุ้นเคยกันว่าแบบผู้ชี้แจงไปเสนอในสภาเนี่ยเราจะไม่เห็น
อือฮึ
ค่ะ
แต่มันอาจจะเป็นฉากของผู้ชี้แจงไปเสนอที่ครม.
อืม อืม
ซึ่งเราก็หวังว่าจะมีการถ่ายทอดสดให้ประชาชนได้เห็นถึง
อืม
การนำเสนอครม.แล้วก็การถามตอบจากครม.เหมือนกัน
โอ้โ
อ๋
นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่
ฮ
อ
มากเพราะว่าความจริงต้องบอกว่ากฎหมายประชามติฉบับเก่าเนี่ยไม่ได้อนุญาตให้ประชาชนเนี่ยสามารถรวมตัวกันเข้าชื่อเสนอจะทำประชามติได้แต่ว่าตัวฉบับใหม่เนี่ยด้วยการแปรยติของสสฝ่ายค้านและก็สสรัฐบาลบางกลุ่มเนี่ยทำให้เปิดโอกาสนี้ให้ประชาชนเสนอ
อืม อืม
อืม
ไปที่ครม.เพื่อจัดประชามติได้เพราะฉะนั้นนี้ถือว่าเป็นหน้าใหม่
อืม
ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเหมือนกัน
โอ้
ว้าวอ่ะฮะ
โอ้
น่าตื่นเต้นนะ
ใช่
ดีจังเลยฮะ
ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรเ
ฟังแล้วอยากรู้
ดีจังเลยฮะ
ออเออนะครับ
รู้ต่อเลย
เอออะยัง
คุณไอติมครับเรามีสองคำถามสุดท้ายนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยเราโฟนอินหลายคนแล้วเราก็ถามด้วย2คำถามเนี้ย
ครับ เออ
แต่ว่าก่อนจะไปถึง2คำถามนั้นเนี่ยอีกหนึ่งคำถามนะคุณไอติมรู้สึกยังไงบ้างครับที่คำตอบของคุณไอติมทำให้ IO ออกจากรายการเราไปเลยฮะ รู้สึกไงบ้าง
ความจริงอยากให้เขาลงชื่อ
เขาหายไปเลยฮะ
อยากให้ลงชื่อ
หวังว่าเขาออกไปลงชื่อ
อ๋อ
อ๋อ <laughs>
ก็เป็นเรื่อง
แบบ
ฟังคุณ
ที่ดีก็เป็น
อย่าเพิ่ง
ไอติมไง
เรื่องที่ดี
ไปสิเมื่อกี้บอกอยู่ว่าให้ไปลงชื่อด้วยเออโถแหมรีบออกไปซะก่อนซะงั้นน่ะแหม
เออ อืม อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ็นดูนะเอ็นดูครับ
อืม ครับผมนะฮะ
คุณไอติมครับคำถาม แรก
สองคำถามสุดท้ายสองคำถามสุดท้ายครับ
สุดท้ายนะครับคำถามก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณไอติมเนี่ยอยู่ต่อหน้าสวทั้ง250คน
อืม
แล้วคุณไอติมสามารถจะพูดอะไรให้เขาฟังก็ได้และเขาต้องรับฟังคุณไอติมด้วยเนี่ย
อืม
คุณไอติมจะบอกสวทั้ง250คนว่าอะไรบ้างครับ
ตอนนี้แล้วใช่ไหมครับคือ
ตอนนี้แหละครับตอนนี้แหละครับ
บท ก็คือไม่ทันที่จะโหวตลงปิดสวิตช์ตัวเองแล้วเนาะ
ครับ <laughs> ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วครับแต่มีอะไรอยากจะแบบว่าเออแจ้งทราบไหมฮะแจ้งทราบเออ
พูดซะหน่อย <laughs>
คือความจริงผมต้องบอกว่าต้องเรียกร้องนะให้เขา
อืม
ถึงแม้ว่าจะยังคงมีอำนาจ ในการเลือกนายกอยู่ตามมาตรา 272 ที่เขาไม่ยอมปิดสวิตช์ตัวเองเนี่ย
ครับ
ครับ
แต่ต้องเรียกร้องว่าหลังจากการเลือกตั้งคุณต้องไม่ทำอะไรที่เป็นการเข้ามาแทรกแซงการจัดตั้งรัฐบาลหรือการเลือกนายกที่จะขัดกับเจตนารมณ์ของประชาชน
อืม
ครับ
อือฮึ
แล้วผมว่าการแค่ไม่ทำอะไรเฉยไม่ได้คุณต้องออกมาให้คำมั่นสัญญากับประชาชนทั้ง250คน
ครับ
ว่าคุณจะไม่ใช้อำนาจตัวเองเข้ามาแทรกแซง
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณสมมุติว่าคุณไม่ใช้แต่คุณไม่ประกาศกับประชาชนเนี่ยถึงแม้คุณจะเจตนาดีนะ
อืม
รัฐบาลหรือว่าบางพรรคการเมืองก็อาจจะเอาชื่อคุณไปอ้าง
อืม
เช่นอาจจะมีพรรคที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกแล้วก็บอกว่าเนี่ยเชื่อเหอะไปร่วมรัฐบาลพรรคอื่นไม่ได้เป็นรัฐบาลหรอกต้องมาร่วมกับเราเพราะว่าประยุทธ์เป็นคนแต่งตั้งสวยังไงสวก็โหวตให้แค่ประยุทธ์
อา อ
อืม
ถ้าสวไม่ออกมาประกาศชัดเนี่ยคุณจะถูกใช้เป็นข้ออ้างแน่นอนเพราะ
า
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่อยากถูกใช้เป็นข้ออ้างเนี่ยคุณต้องออกมาประกาศชัดทั้ง250คนว่าจะไม่เข้ามาแทรกแซง การจัดตั้งรัฐบาลและการเลือกนายกที่ขัดกับเจตนารมณ์ของประชาชน
ครับอื้อฮือ
อืม
ผมยอมรับนะครับว่าคุณไอติมเป็นคนที่ดักได้ดีครับ
<laughs>
เป็นคนที่ดักได้ดีและแม่นยำฮะผมชอบมากครับ
โอ้โห เขาเรียกว่ารอบคอบครับ
รอบคอบครับรอบคอบ
ครบถ้วนครับผมนะฮะอ่ะและอีกหนึ่งคำถาม
อีกหนึ่งคำถามครับคุณไอติมครับเป็นคำถามที่เราถามใครต่อใครหลายๆคนมาแล้วนะครับประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกมาครบ8ปีหรือยังครับขอเหตุผลประกอบด้วยครับ
ก็ครบ 8 ปีครับ เพราะว่าขึ้นมาเป็นนายกตอนปี 57 หลังจากยึดอำนาจ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นความไม่ชอบธรรมในการเป็นนายกเนี่ยก็เกิน 8 ปีมาแล้ว
อืม
อืม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเป็นนายกที่ไม่ชอบ คือไม่ใช่แค่เป็นนายกมา 8 ปี แต่เป็นนายกที่ไม่ชอบธรรมมา 8 ปีครับ
อืม
อื ม จึกจึก นะครับนี่ไงก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์คำตอบ
เฉียบเฉียบ
ใช่ครับ
นะฮะที่ขอฝากให้กับคุณผู้ชมด้วยละกัน
ครับผม
นะครับนะวันนี้โอ้โหขอบคุณคุณไอติมมากเลยนะครับวันนี้แอบเลทมานิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับนะขอบพระคุณจริงๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของการลงชื่อ Reset ประเทศไทยนั่นเองไทยแลนด์นั่นเองนะครับนะวันนี้ขอบคุณคุณไอติมมากเลยนะครับ
อืม Reset Thailand
ครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณครับ
ครับผมสวัสดีคร
ะ
สวัสัดีครับคุณไอ
บ
สวัสดีครับ
ติมครับ
สวัสดีครับ